ปลายด้ามขวานใช่
กองทัพร่วมสื่อมวลชนมอบวัสดุสร้างบ้านสนามบำตาชาวมูโนะเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวงเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้ช่วยผู้บังคับบัญชาทหารบกพลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ นางปทิตา หนดกระโทกผู้สื่อข่าวอิศราประจำจังหวัดนราธิวาสเป็นตัวแทนสำนักข่าวอิศรานายณรงค์นวลสกุลผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีประจำจังหวัดนราธิวาสเป็นตัวแทนสำนักข่าวเนชั่นท่านวีและนายธีรชัยรัตนกมลผู้ก่อตั้งบริษัทดิโต้ประเทศไทยจำกัดมหาชน นายฐกร รัตนกมลแพทย์หญิงสุรางคณาเตชะไพฑูรย์นายแพทย์ชัยวัฒน์เตชะไพฑูรย์และศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ได้ร่วมกันนำอิฐบล็อกจำนวน ยี่สิบแปด พาเลทรวม หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ก้อนจากโรงงานอิฐบล็อกอบในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อส่งมอบนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเพื่อมีส่วนร่วมนำไปใช้ในการก่อสร้างบ้านพักให้กับประชาชนที่ได้รับความเสียหายหลังใหม่แทนหลังเก่าจากผลเกี่ยวเนื่องจากโกดังเก็บดอกไม้ไฟบ้านมูโนะหมู่หนึ่งตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสระเบิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ส่งผลทำให้มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย หกร้อยแปดสิบสอง หลังซึ่งการมอบอิฐบล็อกในครั้งนี้ถือว่าเป็นการมอบบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยและนับเป็นน้ำใจที่รินไหลช่วยแม่แม่ชาวตำบลมูโนะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีศูนย์ข่าวใต้รายงานภาพข่าวเดลิมิเรอร์ภาคใต้ตอนล่างสื่อเว็บไซต์ตือออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้